สวัสดีครับ ท่านสมาชิก YouTube บ้านหวย Channel ผมจะลงคลิปเลขวิ่งบนอีกชุดนะเป็นชุดทดลองนะครับชุด 2 ชุดแรกได้ลงไปในคลิปที่ 1 แล้วนะฮะให้ท่านไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับ หรือจะเอาสองอันมาชนกันก็ได้นะครับ หรือจะเอาตัวทั้งหมดรวมแล้ว 4 ตัวนะ เอามาเคลียร์เลขบนก็ได้นะ อันนี้เป็นการรวมสูตรทั้งหมดนะครับแล้วก็หาตัวชนที่มากที่สุด 2 แถวนะครับ ผมจะให้ดูตั้งแต่ปี 58 เลยนะย้อนหลังให้ดู 5 ปีนะครับ ตัวสีแดงกับสีส้มนะคือหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ สีน้ำเงินเป็นหลัก 10 นะครับ ท่านเอาไปวิ่งได้นะครับ วิ่งได้ถ้าท่านเห็นว่าดีนะอันนี้ก็เป็นการทำให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ส่วนท่านจะนำไปใช้ก็ต้องพิจารณาเองเนาะ ผมเห็นว่ามันก็โอเคอยู่นะ เราดูงวดที่ 1นะครับถูก2ตัวงวดที่ 2งวดที่ 3ถูก4งวดที่ 4ถูก2หลักร้อยงวดที่ 5ถูก1หลักร้อยหลักหน่วย งวดที่ 6ถูกหลักร้อยงวดที่ 7ถูก นะหลักร้อยหลักหน่วยงวดที่ 8ถูกหลัก 10หน่วยงวดที่ 9ถูกหลักร้อยนะงวดที่ 10ผิดนะครับ11ถูกหลักหน่วยหลักหน่วยหลัก 10งวดที่ 2ถูกหลักร้อยหลัก 10งวดที่ 3ถูกหลัก 10งวดที่ 4ถูกหน่วย 10นะครับ งวดที่ 15ถูก หลักร้อยหลักหน่วยงวดที่ 16ถูกร้อยหน่วย งวดที่ 17นะฮะถูกหลักร้อยงวดที่ 18ถูกหลัก 10 19ถูกร้อยหน่วยนะฮะ20ถูก10หน่วย21ผิด22ถูกหลัก 10หลักร้อยหลัก 10งวด23ถูก10หน่วย24ถูกหลักร้อยนะครับ ทั้งหมด24งวดผิดไป2งวด ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือถูก22นะครับ ถูก22จาก24ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็คือ 91.67% นะครับ ก็คือเฉลี่ยแล้ว10งวดถูก1งวดนะครับ10งวดถูก1งวดกว่า ครับ อันนี้นะให้ดูปีถัดไปนะครับปี59 59นี่ จะผิดทีหน่อยนะ59มางวดที่1นะครับ ถูก10หน่วยงวดที่2ถูก110หน่วยครบเลยนะฮะงวดที่3ผิด4ผิด5ถูก10งวดที่6คืองวด3วัน30นะฮะถูกผิดนะครับ งวด31ถูกหลัก10งวด32ผิด33ถูกหลัก10 34ผิด35 ถูกหลักหน่วย36ถูกหลักหน่วย37ถูกหลักร้อย38ถูกหลัก10 39หลัก10 40ผิด41ถูกหลักหน่วย42หลักร้อย43หลักหน่วย44หลักร้อย45ผิด46หลักร้อย47ร้อยหน่วย48หลักร้อยนะครับทั้งหมดปี59ผิดอยู่เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7นะครับผิด7แปลว่าถูก17คิดเป็นที่ถูก 70.83% นะครับ 70.83% นะครับ2ตัววิ่งนะ ต่อไปใช้ดูปี60นะครับ60 ปี60งวด49นะครับงวดแรก2ปีนะครับ ถูกหลักร้อยนะครับ ร้อยหน่วย50ร้อยหน่วยนี่ก็110นะครับ งวด52ผิด53หลัก10 54ร้อยหน่วย55ร้อยหน่วย56ผิด57ผิด58ร้อยหน่วย59หลักร้อย60หลักร้อย61หลักร้อย62หลัก10 63ผิด64หลักหน่วย65หลักร้อย66ผิด67หลักหน่วย68หลักร้อย69ร้อยหน่วย70หลัก10นะฮะหลักร้อย71หลักร้อย72ร้อยหน่วยนะครับ ในปีนี้ ผิดไป5งวดนะครับถูก19คิดเป็นที่ถูก 79.17% นะครับ ต่อไปใช้ดูในปี61นะครับ61ครับ ปี61งวดแรกผิดงวด2ผิดงวด3ถูกหลัก10งวด4ผิดงวด5ถูก นะฮะงวดที่6งวดที่7คือ78 79ผิด80ถูกนะหลักร้อย81หลัก10 82หลัก ร้อยร้อย110 83ถูก10หน่วยนะฮะ10หน่วยร้อยนะถูกหมดเลย84ก็ถูกหลัก10หลักร้อย85ถูกหลักร้อย86 110 87 110 88หลัก110เหมือนกันนะฮะ89ผิด90ผิด91ถูกหลัก10 92หลักหน่วย93หลัก หน่วย94หลักหน่วย95 หลักร้อย96หลัก10นะครับในปีนี้นะครับปี61นี่ถูก ผิดไป7ครั้งนะครับสูงสุด7ครั้งถูก17คิดเป็น 70.83% นะครับ ต่อไปให้ดูปี62นะครับปีที่ผ่านมานะครับ ปี62เริ่มแรกถูกหลักร้อยนะฮะ <coughs> มาหลักหน่วย99ถูกหลัก10 1งวดที่100ผิดนะฮะ101ถูกหลัก10 102 100หน่วยนะครับ103หลักหน่วย104ผิด105หลักร้อย106หลักหน่วย107หลักร้อย108หลัก10 109นะครับหลักหน่วย110หลักหน่วย111นะหลักหน่วย112หลักร้อยหลักหน่วย113หลักร้อย114นะครับหลักร้อยหลักหน่วย115หลักร้อย116หลัก10 117หลักหน่วย118 119ผิด120นะสิ้นสุดปี62 <coughs> ถูกหลักหน่วย <coughs> ทีนี้ถูก ผิด4งวดนะถูกถึงว่าก็ถูก20คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 83.33% นะ <coughs> ขอโทษนะ ในปี62นะครับ ปี63นะครับ แต่ปี63นี่ตัวมันใหญ่หน่อยเพราะว่าเราก๊อปปี้มา น้อยก็เลย งวดแรก121ผิดนะฮะออก74 122ถูกหลักร้อยหลัก10 123ถูกหลักหน่วย124นะครับถูกหลัก10 125คืองวดที่ผ่านมา16มีนาคมนะครับถูกหลัก10หลักร้อยนะครับ หลัก10หลักร้อยนะครับ ตอนนี้126คืองวดวันที่1เมษายนได้1กับ5นะ ถ้าเราไปดูในชุดแรกนะแล้วชุดแรกจะได้1กับ7นะครับตัวชนคือเลข1นะครับ ชุดที่2ได้1กับ5นะหมดรวมหมด1 5แต่ถ้าท่านจะรวม157คิดว่าน่าจะติด ใน3ตัว1ค่อนข้างแน่นะ157นะครับ อันนี้ก็15ถ้าตัวชนคือเลข1นะครับ อันนี้ก็มี ผิดมา1งวด1 2 3 4 5จาก5งวดผิด1งวด5งวดผิด1งวดก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ถูก4นะฮะ 80% ฮะ 80% นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือเลขวิ่งชุด2นะฮะวิ่งบนนะครับชุด2ชุดทดสอบนะทดสอบ อันนี้รวมทุกสูตรนะครับรวมทุกสูตร ก็ไปเปรียบเทียบกับในคลิปที่1ที่ทำให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนแรกว่า ลูกชายว่าจะไปพาไปจังหวัดตากนะไป น้ำ <coughs> ตกทีลอซูปรากฏว่า งดแล้วเพราะลูกสาวอยู่กรุงเทพเขาไม่อนุญาต ให้ลางานฮะ ถ้าลางานนี้กลับไปต้องพักอยู่กับบ้านกักตัว 14 วัน แล้วก็แถมอดรับเงินเดือนด้วย เขาก็เลยไม่ไป เมื่อไม่ไปก็เลยล้มเลิกนะครับ ก็ไว้ไม่เป็นไรไว้ ให้โควิด <laughs> มันซาก่อนตอนนี้ก็คนเป็นเยอะนะคนกลัวกันมากเลยครับ เป็นไงรัฐบาลนะฮะรัฐบาล ไม่ป้องกันประมาทนะครับไม่ป้องกันไม่กักกันตั้งแต่แรกปล่อยคนเกาหลีเข้ามาคนจีนเข้ามาเยอะแยะผลที่สุดตอนนี้ ปิดกรุงเทพ ปิดห้างปิดตลาด คนก็กักตุนสินค้ากันเงินคนไม่มีเงินก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะกินดินกินแห้วไปเลยครับกินมันกินเผือกไป นะครับ คนมีเงินก็ไปกว้านซื้อจนหมดนะบ้ากันจริงๆนะ กลัวอด <laughs> ไม่ใช่กลัวตายกลัวอด <laughs> กลัวอดตายด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะต่อสู้ไป นะรัฐบาลเราเป็นอย่างนี้เนี่ย ก่อนคนก็คัดค้านว่าทำไมไม่ห้ามไม่สแกนคนที่เข้ามา ต่างชาติเข้ามาไม่สแกนเลยเดินผ่านสนามบินชุยผลที่สุดตอนนี้เป็นไง นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโอ้ยไข้หวัดธรรมดาโอ้โห แล้วตอนนี้มาโทษหาว่าประชาชนเห็นแก่ตัวไม่ระวังป้องกันรักษา นะ ตัวเองไม่ป้องกันตัวเองเป็นรัฐบาลนะต้องช่วยต้องหาวิธีสกัดทุกวิธีทางแต่ไม่ทำนะ ไม่ทำปล่อยจนระบาดมากแล้วมาโทษประชาชน ประชาชนก็จะไปรู้เหรอเขาป่วยหรือเปล่า ค่าตรวจก็แพง ไปซื้อเรือดำน้ำซื้อเครื่องบินมาไปหมดแต่จะตรวจประชาชนจะซื้อ หน้ากากแจก ไม่มีตังค์ อนาถแท้ๆ สมัยก่อนทำไมท่านทักษิณนะไข้หวัดนกมาระบาดนะไข้หวัดอะไรอีก เขาป้องกันอย่างดีไม่เห็นระบาดอย่างนี้เหมือนอย่างนี้เลยตอนนี้ก็มากลัวกันละ โอเคนะครับ <coughs> นะเรื่องมันใกล้ตัวเราอะ ก็การเมืองทั้งนั้นแหละครับ ถ้ารัฐบาลก็ดีนะมันก็ สกัดตั้งแต่แรกแล้วครับไม่ประมาท คิดว่าไข้หวัดธรรมดา ใครพูดนะ <laughs> จำไว้นะครับใครพูด โอเคนะครับสวัสดีครับ